สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมทัชยันวาหารักษ์นะครับ มาทำเมนูเด็ดนะครับ เมนูหนึ่งนะครับ เรียกว่า ผัดพริกแกงหมูนะครับ กับถั่วฝักยาวนะครับ เบื้องต้นเลยครับ ตั้งไฟให้ร้อนนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ เอาหมูใส่ลงไปนะครับ หมูใส่ลงไปกระทะที่เราหั่นไว้เมื่อครู่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปนะครับ มือนะครับ ผัดให้ทั่วนะครับ ผัดให้ทั่ว ให้หมูสุกก่อนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟที่แรงที่สุดนะครับ มันจะได้สุกเร็วนะครับ อ่า แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดจนกว่าหมูจะสุกนะครับ ไปเรื่อยนะครับ สังเกตนะครับว่าผมไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะ ไม่ไม่ใช้น้ำมันนะฮะ ต้องการให้เป็นเมนูคลีนที่สุด ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหมูก็เถอะครับ พยายามที่จะใช้น้ำมันพวกน้ำมันพืชเนี่ยให้น้อยลงนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตอนแรกว่าจะทำหมึกครับ แต่ว่าไปตลาดแล้วไปเจอกับหมึกที่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเลี่ยงที่จะกลับมาผัดกับหมูดีกว่านะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นหมึกเนี่ยรสชาติมันก็จะ ต่างกันเล็กน้อยนะครับ เนื้อมันจะกรุบกรอบกว่าหมูนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับ วางกระทะสักนิดนะครับ ให้มันร้อนนะครับ หมูจะได้สุกไวๆ นะครับ ระหว่างระหว่างรอหมูสุกนะครับ เราก็มาเตรียมเครื่องแกงนะครับ เครื่องแกงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะฮะ เขาเรียกเครื่องแกงกะทินะครับ ซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะครับ แล้วก็กะปินะครับ ผมขออนุญาตเรียกเคยเลยกันนะครับ เพราะว่า กะปิชุดนี้นะฮะทำจาก กุ้งเคยนะครับ เอามาจากจังหวัดพังงาบ้านผมเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยครับ อยากได้ไปลองปรุงอาหารดูนะครับ สามารถติดต่อได้ inbox มาได้นะครับ ใน inbox เฟซบุ๊กของผมนะครับ มันเป็นกุ้งนะครับ จาก ปากแม่น้ำนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับ โฆษณาหน่อยเพราะว่า สงสารชาวบ้านที่นั่นนะครับ ที่บ้านบางพัดนะครับเขาทำกัน เป็นกิจจลักษณะเลยนะครับ หลังจากเราได้เครื่องแกงนะครับ กับกะปิมาแล้วเนี่ยฮะ ผมจะไม่ใช้น้ำนะครับ แต่จะใช้ น้ำจากกะทิแทนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายครับเมื่อก่อนมันต้องไปปีน ต้นมะพร้าวนะครับกว่าจะได้ลูกมานะครับแล้วก็มาผ่านกระบวนการแกะคั้นนะสมัยนี้กล่อง สะดวกสบายครับ เทลงไปนะครับ เทลงไปให้ทั่วนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ คนนะครับ คนนะฮะให้ กะปิกับเครื่องแกงนี่เข้ากันนะครับ อ่าคนไปนะครับ อ่าให้กะปิกับเครื่องแกงเข้ากันนะครับ อ่ากลิ่นของกะทิจะหอม นะฮะ ชวนลองนะฮะ อ่าบดกันไปนะครับบดให้ ให้เข้ากันนะครับระหว่างเครื่องแกงกับกะปินะครับ มันจะได้รสชาติที่อร่อยนะฮะ ระหว่างนี้ก็ผัดหมูไปด้วยนะครับ หมูนะฮะจะสังเกตนะครับ ว่ามันสุก ได้ไม่ยากนะครับคือ พอ เอาหมูตั้งไฟไประยะหนึ่งเนี่ยครับมันก็จะมีน้ำออกมานะครับเนี่ยครับน้ำลักษณะอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะมันจะมีน้ำออกมานี่นะฮะ เรารอให้น้ำในกระทะนี้แห้งฮะก็จะสุกพอดีนะครับ เคล็ดลับง่ายๆครับไม่ยากนะครับ อ่าผัดไปเรื่อยๆนะครับอ่า ตั้งรอพักรอแป๊บนึงนะครับแล้วเราก็มาคนต่อ นะครับบดบดบดให้เข้ากันนะครับ อ่า อ่าถ้าดูแล้วมัน เข้มข้นเกินไปนะครับ เราก็สามารถ อ่าเติมกะทิลงไปเพิ่มเติมนะครับ เติมลงไปนะครับ เติมแล้วมาบดต่อนะครับ อ่าบดต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่า จนกว่ามันจะเข้ากันนะครับ บดนะครับบดไปเรื่อยๆนะฮะจนละเอียดนะฮะจนเกือบเกือบเหลวเลยครับ นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่คือเครื่องแกงนะครับที่ผสมกะทิแล้วก็กะปิไปแล้วนะครับ อ่ากลิ่นก็จะหอมๆหน่อยนะครับ อ่านี่นะฮะคนๆนะครับคนให้เข้ากัน นะครับระหว่างนี้ก็ผัดหมูไปด้วย นะครับยังไม่สุกนะครับรอเวลาอีกนิดนึงนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำที่อยู่ในกระทะจะแห้งนะครับ แล้วก็วิธีการที่จะดูหมูสุกอีกอย่างหนึ่งนะฮะใช้ทัพพีนะครับ หมูทัพพีเนี่ยนะฮะกดลงไปดูนะครับ ถ้ากรึบอย่างนี้อ่าอย่างนี้ถือว่าสุกแล้วนะครับ นี่นะฮะถ้าขาดอย่างนี้นะฮะถือว่าสุก นะครับแต่ว่าผมไม่ได้รีบนะครับผมต้องการให้น้ำ ไอเนี่ยฮะน้ำที่อยู่ในกระทะนี่แห้งไปเลยนะครับ ผัดไปสักพักหนึ่งครับ อืม อ่ะรอเวลาอีกหน่อย นะครับ ระหว่างนี้นะครับหาก ยังไม่ได้หั่น ถั่วฝักยาวนะครับระหว่างที่รอหมูเนี่ยครับก็ อาศัยเวลานั้นนะฮะหั่นถั่วฝักยาวได้แต่ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่นะฮะถั่วฝักยาวนะฝักยาวนะฮะเราหั่นเหลือแค่นี้ หรือตามขนาดที่พอที่เราจะกินได้โดยสะดวกไม่แทงฟันหรือจิ้มเหงือกเขา <laughs> แค่นั้นเองนะฮะเห็นนะฮะขนาดแค่นี้กำลังดีนะฮะ อ่าผัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าผัดอีกหน่อยรอเวลานะครับตอนนี้กลิ่นยั่วยวนมากครับเพื่อนๆครับ อ่ะถ้าใครว่างๆก็ลองไปทำดูนะครับ อืม จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อตามร้านอาหารนะครับเดี๋ยวนี้แพงมากครับ วันก่อนผมมี แวะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในแถวหัวหินเนี่ยฮะ โอ้โห ราคาเอาเรื่องอยู่ครับแต่ก็รสชาติผมว่า สู้ผมทำเองไม่ได้นะครับนี่ถือโอกาสคุยสักหน่อย นะฮะ โอ้วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับ เข้าครัวไปเนี่ยเหงื่อไหล แตกพักๆเลยนะฮะ อ่าคนอีกหน่อยนะครับคนอีกนิดนึง เพื่อนๆดูนะครับ นี่ น้ำก็จะงวดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ใกล้แห้งแล้วครับกลิ่นก็จะยั่วยวนเลยครับช่วงนี้ ผัดไปนะครับ หมูที่ผมเอามาใช้วันนี้นะฮะเป็น ส่วนของสะโพกครับ เอาตรงๆก็คือเหลือมาจากวันที่ รับประทานกับหัวหน้าผมที่แวะมาที่บ้านวันก่อนนะฮะเราทำหมูย่างตรังสูตรตรังกินกันนะฮะ ก็วันนี้ เปลี่ยนนะครับเมนูนะฮะหลังจากหมู ติดอยู่ในตู้เย็นอยู่นะครับมันเหลืออยู่นะก็เลยถือโอกาส มาทำนะฮะ ใจจริงก็อยากจะทำเป็นปลาหมึกนะครับแต่ว่า ปลาหมึกไปดูตลาดแล้วก็ไม่โอเคนะฮะก็เลยเปลี่ยน อ่า รออีกแป๊บนะครับ รอให้หมูสุกนะครับ อ่า นะครับ อ่าเดี๋ยวตักดูอีกทีนะฮะตักดูอีกที อ่ะสุกแล้วล่ะครับ แต่ว่าอยากให้น้ำมันแห้ง ก็ต้องผัดใช้เวลาอีกนิดนึง อ่า รอเวลาอีกหน่อยนะฮะ หรือมีอีกวิธีนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ตักเอาน้ำออกก็ได้ครับ แต่ผมไม่ทำนะฮะใช้วิธี ธรรมดาดีกว่า มันจะได้หมูที่ แตกมันหน่อยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อ่ะทีนี้นะครับ อ่า โอเคน่าจะโอเคนะครับ กดดูอีกทีนะครับลองดูอีกทีชิ้นหนึ่งนะฮะ อ่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถือว่าสุกแล้ว นะครับ พอหมูสุกปั๊บนะครับ อ่า ให้เอา นะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ลงไปนะครับเทลงไปนะครับ ผัดนะครับผัดเข้าให้ทั่วนะครับ ผัดนะครับ อ่า ผัดนะครับ ให้รู้สึกว่ากลิ่นเขียวๆมันลอยขึ้นมานะครับ อ่า อ่า นี่นะครับ ผัดสักสามสิบครั้งนะฮะไม่ต้องเยอะนะครับอ่าคุณอ่าเพื่อนๆดูนะครับนี่นี่ นะครับมันจะออกสีสันอย่างนี้นะครับ อ่ะ พอ คนทั่วกันแล้วนะครับ เราก็เอาเครื่องแกงใส่ลงไปอ่าราดลงไปเลยครับ อืม ราดลงไปเลยนะครับ อ่า คนนะครับ ผัดไปนะครับ อ่า ผัดไปให้ทั่วนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้ใช้น้ำนะครับแต่ว่า ใช้กะทิแทนเลยเนี่ยครับ วิธีการที่ จะดูว่า เขาสุกหรือยังเนี่ยนะครับหรือรับประทานได้หรือยังนะฮะต้องรอให้น้ำแตกน้ำมันมาก่อนนะครับหมายถึงว่า เครื่องแกงเนี่ยฮะมันจะมีน้ำอยู่นี้ฮะรอเวลาสักหน่อยนะครับให้เขาแตกน้ำมันขึ้นมานะครับ อืม อ่า แต่ถ้า ใช้น้ำแทนเนี่ยนะครับ มันก็รสชาติก็จะบางลงไปนิดนึงนะครับ ผมไม่ชอบสูตรนั้นนะฮะเลยเปลี่ยนมาใช้กะทิแทน อืม เอาละครับ ผัดไปสักพักหนึ่งนะครับ อ่า เติมนะครับ เติมเกลือไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า เรามีกะปินะครับที่ทำให้ เค็มอยู่แล้วนะครับก็เติมนิดหน่อย อ่าเติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ อ่า ทีนี้นะครับก็ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็แล้วแต่ความชอบนะครับ อ่า ผมค่อนข้างกินหวานครับก็เลยเติมไปนิดนึงนะช้อนกับนิดนึง นะครับทีนี้ก็ผัดให้เข้ากัน อ่า ผัดให้เข้ากันนะครับ อืม ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันนะครับ อ่า แต่ก่อนที่เขาจะแห้งนะฮะต้อง อ่าชิมซะหน่อยนะครับ ชิมสักหน่อยถ้าไม่นั่นอะไรจะได้เติมได้นะครับ อ่าชิมนะครับ นี่เริ่มแตกมันแล้วครับ ไอ้ที่ผมผมบอกว่าแตกมันนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะนะฮะมันจะมี น้ำมัน <coughs> แตกออกมาหน่อยนะครับ อืมเค็มไปนิดนะครับ เติมน้ำตาลลงไปนะครับ ผมก็ตัดด้วยน้ำตาลนะครับ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะเพราะว่ามันเค็ม อ่าเติมนิดเดียวนะฮะไม่เยอะนะฮะ อ่า <coughs> อ่า ชิมอีกทีนะครับ อืม ชิมดูนะครับ อืมโอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ไม่ยากครับผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะแห้งเลยครับ อ่า อ่า เมนูนี้นะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะ จะอร่อยมากจนไม่อยากจะออกจากบ้านเลยล่ะครับ อ่า ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดจนกว่ามันจะแห้ง น้ำหน่อยนึงนะฮะ อ่าผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะแห้งนะครับ อืม จานมารอไว้แล้วครับ <laughs> อ่า ใกล้แล้วครับ อีกไม่นานไม่เกิน ห้านาทีหลังจากนี้ก็เสร็จแล้วครับ เมนูนี้เรียกว่า หมูผัดพริกแกงถั่วฝักยาวนะครับ เป็น เมนูที่ หลายๆคนชื่นชอบนะครับวิธีการก็ วิธีการปรุงก็ไม่ยากครับ ไม่ยากมากนะครับแต่รสชาติได้รับประกัน ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า นะครับ ผัดไปผัดไปขออภัยนะครับที่เห็นตัวผมครึ่งเดียว เพราะว่า กล้องมันแคบนะฮะ ต้องให้พื้นที่กับ กระทะมากหน่อยนะครับอ่า ย่อหน่อยหน่อยจะได้เห็นกันเห็นหน้าเห็นตากันนะฮะ อ่าผัดไปครับผัดจนกว่ามันจะแห้งนะครับ อีกหน่อยเดียวครับ นี่ นิดเดียวครับนี่นะ มันจะข้นขักเลยครับนะ นี่นะฮะนี่นะ โอ้โหใกล้แล้วครับ อืม ผัดให้แห้งเลยนะครับต้องแห้งเลยครับเน้นไว้แห้งเลย อ่า นิดเดียวครับอืม ผัดให้แห้งเลยครับ อ่า อ่าวางไว้หน่อย ได้แล้วครับ อ่า ผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดจนให้มันแห้งเข้ากันนะครับระหว่างเนื้อหมูกับพริกแกงนะฮะให้เข้าเนื้อนะครับเรียกว่าให้เข้าเนื้อ อ่า อ่าใกล้เสร็จแล้วครับอ่ะ นะครับ ลองชิมดูครับคุณผู้ชม นี่เลือกเนื้อตรงนี้เลย <coughs> อ่านี่นะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ เป่าดู อืม อืม โอเค รสชาติอร่อยมากนะครับ ดูนะครับ พอ <coughs> พอแห้งแล้วก็ปิดไฟนะครับ นี่ นี่ถือว่าสุกแล้วนะฮะ ตักใส่จานได้เลย นี่ นะครับ เมนู พิเศษสำหรับผมวันนี้ครับ หมูผัดพริกแกง ถั่วฝักยาวนะครับ เมนูรสเด็ดนะครับทำเสร็จก็เป็นธรรมเนียมฮะ ต้องลองชิมนะครับ นี่ไอ้ส่วนที่เป็นเนื้อสามชั้นนะฮะ หนังเนื้อขาวมันแล้วก็ติดมันหน่อยๆนะฮะ เป่าครับมันร้อน อืม รสชาติสุดยอดครับลองไปทำกินดูนะครับไม่ยากรับประกันสนุกกับการทำอาหารและก็อร่อยกับรสชาติที่เราทำเองครับ วันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ